ชาววันอาทิตย์ต้องฟังเพราะคลิปนี้ทำมาเพื่อคุณโดยเฉพาะค่ะ เป็นคลิปความรักในช่วงครึ่งปีหลังนะคะ ทุกสถานะความสัมพันธ์กับณัฏฐ์ดูดวงเจาะชีวิต วันอาทิตย์นะคะ เริ่มต้นที่ไพ่ความเป็นตัวตนของคุณค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่อยากจะสนับสนุน support ช่องณัฏฐ์นะคะ สามารถส่งของขวัญมาให้ได้นะคะ หรือว่าส่งกำลังใจมาให้ได้นะคะ เป็นสติกเกอร์ก็ได้หรือว่าเป็นของขวัญก็ได้นะคะ วันอาทิตย์ ความรักครึ่งปีหลัง อืม คนวันอาทิตย์นะคะ จริงๆพลังงานค่อนข้างที่จะสดใสเลย คือพอพูดถึงวันอาทิตย์ ดาวอาทิตย์ ดวงอาทิตย์ ขึ้นมาทีเดียวเลยสองอัน สองดวงนะคะ เอ่อ สำหรับคนวันอาทิตย์เนี่ย ความเป็นตัวตนของคุณนะคะ ก็คือเรียกได้ว่า เอาจริงๆอ่ะ คุณไม่ได้ เอ่อ ไม่ได้ดิ้นรนในการหาใคร สมมุติถ้าเกิดว่าเป็นคนโสดนะ เพราะว่าคุณมีความสุขกับชีวิตติดแกรมของคุณนะคะ พอสมควร มีความสุขกับชีวิตณปัจจุบัน การเป็นรูทีนของ ของคุณอยู่พอสมควรนะคะ จากในไพ่สองใบเนี้ย มันเหมือนกับว่าตัวคุณเองอ่ะ อืม มันเหมือนแบบมาถึงในจุดหรือสภาวะความรู้สึกที่ ฉันอยู่ได้แบบชิคๆแบบเก๋ๆของฉันแล้วอะ ฉันไม่จำเป็นที่จะต้องมีใคร แต่ถามว่าคุณปิดใจหรือเปล่า คุณก็ไม่ได้ปิดใจนะคะ อาจจะมีการเล่นแอปพลิเคชันต่างๆ ในการพูดคุยกับคนแปลกหน้า กับคนต่างเพศ หรือว่ากับเพื่อนเพศเดียวกัน หรืออะไรต่างๆนานา ก็ดีได้ทั้งหมดเลยนะ คือแต่ถามว่าคุณจะเปิดใจให้กับใครนะ เข้ามาในชีวิตคุณน่ะ ขนาดนั้นไหมว่าเปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า นัทก็มองว่าไม่นะคะ ก็รู้สึกว่าตัวคุณนะรู้สึกแบบมันกับชีวิตณปัจจุบันเนี้ยมันมีความสุขมันแฮปปี้อยู่แล้ว อีกอย่างหนึ่งคุณค่อนข้างที่จะยุ่งงานนะคะ งานยุ่งพอสมควรนะคะ วันวันหนึ่งอ่ะคือมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคุณทำงานไปแล้ว หรือว่าคุณมีกิจกรรมที่คุณแบบชอบหรือว่าสนใจอะค่ะ คือมันเหมือนแบบมันเต็มไปแล้วอะ มันไม่ได้มีพื้นที่ให้กับคนอื่นที่จะเข้ามา สมมุติถ้าเกิดว่าเขาจะสามารถเข้ามาได้เขาก็ต้องเนียนๆเข้ามาแทรกซึมเข้ามาค่ะ มันจะเขาจะไม่ได้ถึงขั้นกับการจู่โจมเข้ามาหาเราเป็นมันเป็นฟิลเนี้ยนะคะ กับพลังงาน แล้วคุณจะค่อยๆยอมรับเขาไปเอง โดยที่คุณชอบความแบบค่อยเป็นค่อยไป อันนี้คือความเป็นตัวตนของคุณนะคะ ถึงแม้ว่าจะชอบความค่อยเป็นค่อยไป แต่คนวันอาทิตย์อะ ตัวคุณเองก็ชอบคนที่เปิดเผยจริงใจ สามารถเห็นได้เลยว่าเขา รู้สึกยังไงกับเรา อืม มันเป็นคือมองง่ายอ่ะ ไม่ต้องมานั่งเดา ไม่ต้องมานั่งทายว่าคนคนนี้เขาเข้ามาหาฉันเพื่ออะไร คือถ้าเกิดว่าคุณเจอเจอเจอคนที่แบบสามารถเปิดเผยแล้วก็จริงใจได้อะคุณก็พร้อมที่จะเปิดใจนะอันนี้คือพลังงานของคุณในเรื่องของชีวิตด้านอื่นๆนะก็คือด้านสมมุติว่าการเงินการงานหรืออะไรต่างๆคุณสามารถจัดการได้ เป็นอย่างดีแล้วทุกอย่างอ่ะมันลงตัวแล้วนะคะ เปิดไพ่พลังงานความรักค่ะ ให้ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตัวไพ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาแล้วก็ความโรแมนติกความรักครั้งใหม่อ่ะมันกำลังจะ จะเขาเรียกว่าวงจรความรักครั้งใหม่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น แล้วก็เอ่อ คุณอาจจะ อืม ได้เจอคำตอบอะค่ะในเร็วๆเนี้ยคำตอบของหัวใจอะในเร็วๆนี้ก็ได้ คือมันเหมือนแบบมันอยู่ใกล้มากๆแล้วอะมันเหมือนเราจะสมมุติว่าอันเนี้ยอันนี้มันคือดวงจันทร์ใช่ไหมคะมันเหมือนกับมันอยู่ใกล้แค่แค่แค่มือเอื้อมเข้าไปอะแสดงว่ามองว่าอาจจะมีคนในช่วงครึ่งปีหลังอาจจะมีคนที่คุณถูกใจเข้ามาแล้วมันดูเป็นความสัมพันธ์ที่ มันสามารถคาดเดาได้ว่ามันจะเป็นไปในทิศทางไหนอะไรเงี้ยค่ะอืมคืออย่างที่บอกเนาะว่าชอบคนเปิดเผยนั่นแหละนะคะขอเช็คพลังงานคนโสดค่ะ คนโสด คนโสดมีคนสนใจนะมีคนมาจีบแต่ว่าคุณเลือกที่จะไม่สนใจเขาหรือว่าไม่ได้ไม่รู้ตัว นัดแต่จริงๆนั้นมองว่าคุณรู้ตัวแหละแต่ว่าคุณเลือกที่จะ ทำเป็นไม่สนใจ นะคะแต่ว่าในช่วงของครึ่งปีหลังเนี่ย คนคนนั้นนะเขาอาจจะเอาชนะใจคุณก็ได้ด้วยการทำอะไรบางอย่างให้กับคุณอะไรเงี้ยคุณบอกว่าคุณชอบกินข้าว ข้าวเอ่อหมูทอดอย่างเงี้ยค่ะข้าวหน้าหมูทอดเขาก็ทำข้าวหน้าหมูทอดให้คุณกินแล้วดันเป็นรสชาติที่คุณชอบซะด้วยหรือว่าคุณบอกคุณชอบถ่ายรูปเขาก็เป็นนางแบบให้กับคุณได้อ่า <laughs> หรือไม่เขาก็เป็นเพื่อนพาคุณไปตาม location ต่างๆที่แบบน่าสนใจแล้วถ่ายรูปออกมาได้น่าสนใจอะไรแบบนี้ค่ะเป็น feel นั้นก็คือเหมือนกับเป็นคนที่ support แล้วก็สามารถไปด้วยกันได้กับคุณ แต่ว่ามีอันนึงนะคะนิดนึงนิดนึงตรงที่คนโสดอะคนวันอาทิตย์อะค่ะมันเหมือนกับว่า ความจริงอะมันอยู่ตรงหน้าแล้วนะแต่คุณเลือกที่จะไม่เห็นมันอะกับไพ่สองใบเนี้ยมันจะคล้ายๆกันตรงที่ว่าบางทีเขาอาจจะไม่ใช่สเปคในเรื่องของรูปร่างหน้าตาหรือบางอย่างอะค่ะแต่ ลองคุณลองถอยออกมาแล้วดูภาพรวมนะคะถอยออกมาแล้วดูภาพรวมของมันว่า ว่าคนคนนี้พอที่จะเป็นไปได้ไหมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะไพ่พลังงานบอกว่าถ้า คุณตัดสินใจไม่ได้เลือกไม่ได้ตัดสินใจไม่ถูกนะคะให้ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในที่เนี้ย มันอาจจะไม่ใช่การไปขอพรกับเทพเจ้าหรือว่าไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แบบไปไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในที่นี้ข้อหนึ่งเลยก็คือตัวคุณ เอ่อ ตัวเราอะถ้าเราทำตัวให้ศักดิ์สิทธิ์อะเราก็ศักดิ์สิทธิ์นะศักดิ์สิทธิ์ในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยฉันสามารถไปเอ่อไปไปเคลื่อนย้ายวัตถุอะไรได้หรือว่าฉันไม่ได้ฉันสามารถไปมีพลังจิตได้หรือว่าฉันสามารถบอกตัวเลขให้มันถูกได้มันไม่ใช่แบบนั้นคำว่าศักดิ์สิทธิ์ในที่นี้หมายถึงทำตัวเองอ่ะให้มัน ให้มันเชื่อมต่อกับพลังภายในที่มันที่มันยิ่งใหญ่กว่า กว่านะปัจจุบันเนี้ยค่ะ อืมนัทรู้สึกว่า กับไพ่ใบนี้นะคะมันเหมือนกับนั่นแหละอย่างที่บอกก็คือเอ่อให้ขอพรแล้วก็บางทีลึกๆในใจอะคุณรู้แหละแต่ว่าคุณเลือกที่จะทำเป็นมองไม่เห็นจริงๆคุณรู้หมดทุกอย่างแหละเพียงแต่ว่าคุณเลือกที่จะไม่ใส่ใจนะคะก็ลองหันกลับมาใส่ใจดูและหรือนะก็ยังสามารถพูดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แบบไปเคารพไปไหว้ไปขอพรก็ได้เช่นเดียวกันนะคะแต่นัทมองว่ามันเป็นมันเป็นอะไรบางอย่างที่มันอยู่ข้างในคุณนะคะคือคนทุกคนน่ะอย่างอย่างเช่นการพูดเป็นวาจาศักดิ์สิทธิ์คือหมายความว่าฉันรับปากอะไรไปแล้วอ่ะฉันต้องทำให้ได้ฉันจะไม่ได้รับปากสุ่มสี่สุ่มห้าฉันนัดกับเพื่อนเจอกันห้าโมงฉันก็ไปห้าโมงตลอดเวลาจนทำให้ ไอ้การกระทำของเราอ่ะมันแบบเฮ้ยเพื่อนบอกไอ้คนเนี้ยมันมาตรงเวลาไม่เคยสายไม่เคยขาดไม่เคยอะไรเลยเฮ้ยมัน แบบนั้นอะมันเป็นความรู้สึกนั้นนะทุกคนหรือแบบพูดอะไรไปแล้วรับปากอะไรอะไรไปแล้วอะเราสามารถทำได้อะนั่นแหละมันเป็นความรู้สึกอย่างนั้นอะอืม นะคะ สำหรับคนโสดสรุปนะสรุปคนโสดก็คือเอ่อให้คุยกับตัวเองเยอะๆนะคะหรือถ้าเกิดว่าคุยกับตัวเองเราไม่รู้เรื่องก็ <laughs> ลองไปเสี่ยงเซียมซีไปขอพรไปเซ้งปวยหรืออะไรต่างๆนะคะลองลองดูลองดูแล้วก็อีกอันนึงก็คือให้มองเห็นคุณค่าของคนที่เขาปรารถนาดีกับเรานะคะเนี่ยจริงๆอ่ะมันมีคนที่เขารู้สึกดีกับคุณนะ standby อยู่นะเผลอๆอาจจะสองคนด้วยซ้ำนะคะแต่ตีไปขั้นต่ำหนึ่งคนแล้วกันนะคะตีไปขั้นต่ำหนึ่งคนมันมีอยู่แหละแต่ว่าคุณเลือกที่จะไม่สนใจเขาเอง คอมเมนต์มานะคะคนวันอาทิตย์ คนวันอาทิตย์บอกว่าฉันไม่มีเลยจริงๆถ้ามีก็คือแบบ ถ้ามีก็รู้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าเกิดว่ามัน <laughs> ถ้าเกิดว่ามันไม่มีจริงๆอ่ะในช่วงครึ่งปีหลังนะคะ เอ่อแนะนำว่าให้คุณไปหากิจกรรมทำหรือว่าให้ให้คุณแบบไปพบปะเพื่อนฝูงเยอะๆนะคะคุณอาจจะได้เจอกับคนคนนั้นนะอืมก็ได้ ต่อมานะคะเรามาดูคนโสดค่ะเอ้ยไม่ใช่คนโสดคนคุยคนคุย คนที่เป็นคนคุยกันนะคะ คนที่เป็นคนคุยกันมันเหมือนแบบอาจจะยังต้องปรับตัวเข้าหากันเพราะคนหนึ่งอ่ะค่อนข้างที่จะ introvert คนหนึ่งอ่ะจะมีพลังงานความเป็น เอ่อ ความเป็นคนเงียบๆอยู่ในตัวเอง ส่วนอีกคนก็คือบอกโอ้โหร่าเริงเหมือนกับโลกนี้เหมือนเหมือนเพิ่งกินน้ำตาลไปสิบก้อนเลยแบบนั้นนะคะ คือร่าเริงสดใสมากชอบแสดงออกส่วนอีกคนนึงอ่ะไม่ชอบแสดงออกไม่มั่นใจในตัวเองนะคะ ดังนั้นน่ะก็เลยอาจจะต้องปรับกันนิดนึง คนนึงเป็นหยินคนนึงเป็นหยางอะไรเงี้ย แต่มันก็สามารถเบลนกันได้ให้มันเข้ากันได้นะคะ ให้มันอยู่ด้วยกันได้เพียงแต่ว่า ต้องใช้เวลาหน่อย ต้องฝึกฝนหรือว่าต้องใช้เวลาในการทำความรู้จักพูดคุยกันมากขึ้นนะคะ หากิจกรรมทำร่วมกันค่ะ อืม บรรยากาศของคนคุยมันก็จะประมาณนี้นะสำหรับในช่วงครึ่งปีหลังของคนวันอาทิตย์นะคะ ต่อมาอ๋ออีกอย่างหนึ่งอ่ะในช่วงครึ่งปีหลังนะคะคุณอาจจะเปิดเผยความอะไรบางอย่างที่มันอยู่ลึกๆข้างในของตัวคุณนะคะ ได้มากขึ้นก็ได้นะคะ ต่อมานะคะ เรามาดูคนที่เป็นแฟนกันค่ะ เป็นแฟนเป็นสามีภรรยากัน เป็นแฟนเป็นสามีภรรยากันนะคะสำหรับคนที่เป็นแฟนเป็นสามีภรรยาเนี่ยเอ่อ แอบรู้สึก แอบรู้สึกว่า ในช่วงครึ่งปีหลังอะค่ะ มันอาจจะเป็นบรรยากาศของความ คือถามว่ายังอยู่ด้วยกันไหม ยังอยู่ด้วยกันค่ะ ไม่ได้คิดว่าจะห่างกันไปไหน เพียงแต่มันเหมือนกับคนนึงอะทำงานกลางวัน อีกคนนึงทำงานตอนกลางคืนอย่างนั้นอะมันไม่ค่อยได้เจอกัน หรือแบบบางทีมันไม่ค่อยได้พูดคุยกันสักเท่าไหร่ ต่างฝ่ายต่างมีเรื่องมีภารกิจ มีสิ่งที่จะต้องทำ หรือแม้แต่ไอ้ไอ้ตัวเนื้องานอะมันทำให้เรากับเขาอะไม่ค่อยได้คุยกัน ไม่ค่อยได้สื่อสารกันสักเท่าไหร่นะคะ ก็แนะนำว่าถ้ามันคุยกันไม่ค่อยได้คุยกันอะก็ให้แชทผ่านคุยกันแล้วกัน อย่างน้อยๆอะก็ให้มันรู้ว่าเอ้ยเรายังมีเขาอยู่นะ เขาก็ยังมีเราอยู่นะคะ อย่าให้ถึงขั้นกับการหายไปเลยสองอาทิตย์คุยกันทีนึงอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะ ไม่ได้นะ ต้องคุยกันทุกวันนะคะ อืม ประมาณนั้น แล้วก็อาจจะมีเหตุปุ๊บปั๊บเกิดขึ้นก็ได้ อันเนี้ยมันแอบแอบอิงกับในเรื่องของการอธิษฐานขอพรเหมือนกันนะคะ มันเหมือนกับสมมติถ้าเกิดว่าคุณวางแผนเอาไว้ว่าอยากจะมีบ้านมีรถมีอะไรต่างๆนานาอย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้ให้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดู หรือไม่ก็ให้ขอพรกับตัวเองดูนะคะ ทั้งสองคนเลยนะ ทั้งทั้งสามีภรรยาทั้งแฟนทั้งอะไรอย่างเงี้ย กันนะคะ อืม จริงๆอ่ะคู่บรรยากาศของคนที่เป็นแฟนกันอ่ะ มันเหมือนกับ มันเหมือนมันมีสถานการณ์บางอย่างเข้ามาแล้วมันทำให้พลิกสถานการณ์ได้ได้นะ สมมุติถ้าเกิดทะเลาะกันหนักๆอ่ะ มันก็จะมันก็จะคืนดีกันได้ จะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดี แต่ถ้าเกิดว่าคนที่แบบดีๆกันอยู่อ่ะให้ระมัดระวังเกณฑ์การทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นแบบนั้นนะคะ แต่ถามว่าเรื่องนี้มันจะมันจะยาวนาน มันจะกินช่วงระยะเวลายาวนานไหมนะก็คิดว่าไม่ใช่ เพราะมันจะเกิดขึ้นเร็วแล้วก็จบเร็ว นะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคนวันอาทิตย์ค่ะ ยังไงก็คอมเมนต์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ